สบายดีทุกคน มื้อนี้เราจะพาทุกคนไปเบิ่งวิธีในการไปแก้ปัญหา Google Play Store หรือ YouTube มันบอกให้เรายืนยันตัวตนเนาะ หรือว่ายืนยันว่าเป็นคุณนั่นเองฮะ ซึ่งขั้นตอนทำอิดให้เราไปลบบัญชี Google Play Store ของเราในการตั้งค่านั่นเองฮะ ไปที่บัญชี เลื่อนลงไปเนาะ หาคำว่าบัญชีเนาะ หลังจากนั้นให้เราไปลบบัญชี Google Play Store เนาะ กดลบออกเนาะ แล้วก็มันบอกให้เราป้อนรหัสหน้าจอเนาะ เราก็ทำการป้อนรหัสหน้าจอของเราเข้าไปนะฮะ ทีนี้มันก็จะทำการลบบัญชี Google Play Store ตัวเก่าออกแล้วเนาะ ทีนี้ให้เราไปที่ Google Play Store เนาะ แล้วก็มาตั้งบัญชีเนาะ หรือว่าไปลงชื่อเข้าใช้ตัวบัญชีที่ว่าเราใช้งานปกติเนาะ ต้องมีบัญชีของไผของมันเนาะ ใช้ร่วมกันบ่ได้เนาะตัวนี้นะ ตัวนี้ต้องเป็นบัญชีที่ว่าเคยใช้งานปกติเนาะ หลังจากนั้นกดรหัสใส่เนาะ กดไว้ทีหลังก็ได้เนาะตัวนี้นะ กดยอมรับเนาะตัวนี้นะ หลังจากนั้นก็รอเนาะ และให้เรากดยินยอมนั่นเองฮะ กดยอมรับเนาะ หรือว่ายินยอมนั่นเอง ก็จะได้แล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะหมดลงเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบใจที่ให้การติดตามรับชมนั่นเองฮะ